ดูย้อนหลังทางไหนสำหรับซีรีส์ยูริ Affair รักเล่นกลนะคะเพื่อนสามารถดูย้อนหลังได้ทางแอปแดงของช่อง Change สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ซึ่งนะตอนนี้เนี่ยออกอากาศตอนแรกไปแล้วนะคะเพื่อนเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา อี พี หนึ่ง เล่นไปแล้ว ซึ่งเพื่อนๆที่ดูสดก็คือจะรอดูทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกๆวันศุกร์นะคะเพื่อนๆแต่อย่างที่บอกว่าดูย้อนหลังเนี่ยจะเป็นแบบ uncut uncensor นะคะก็คือดูได้ทางแอปแดงช่อง Change สองห้าหกหนึ่ง ส่วนท่านเพื่อนคนไหนถ้ายังไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะอีฟขอแบบสรุปย่อๆให้ฟังนะว่าเรื่องย่อเป็นยังไงนะคะสำหรับ Affair รักเล่นกลนะคะเป็นเรื่องราวของเด็กสองคนที่มีชื่อว่าเสียงเพลงกับวันวิวาซึ่งเด็กสองคนเนี้ยเติบโตมาในบ้านหลังเดียวกันนะคะเพื่อนแต่ว่าฐานะแตกต่างกันคือคนนึงเนี่ยเป็นลูกเจ้าของบ้านส่วนอีกคนเนี่ยเป็นลูกของแม่บ้านที่ทำงานอยู่ในบ้านหลังนั้นแต่เด็กสองคนเนี้ยก็คือเติบโตมาด้วยกันสนิทสนมใกล้ชิดกันมาตลอดเลยนะคะแล้วคนที่เริ่มรู้สึกก่อนอ่ะก็คือเสียงเพลงซึ่งเป็นลูกของเจ้าของบ้านนะแต่ตัวเองอ่ะรู้สึกก่อนก็จริงแต่รู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ผิดก็เลยพยายามที่จะผลักไสให้อีกคนนึงซึ่งเป็นลูกแม่บ้านอ่ะก็เลยพยายามผลักไสให้วันวิวาซึ่งเป็นลูกแม่บ้านเนี่ยให้ไปมีแฟนซะเพราะคิดง่ายๆตามภาษาเด็กๆอ่ะว่าถ้าเขามีแฟนซะแล้วเราก็อาจจะตัดใจได้อาจจะแบบกลบเกลื่อนความรู้สึกตัวนี้ออกไปได้แต่เหตุการณ์กลับคาดเพราะว่าวันวิวาเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันทุกคนแต่แค่แบบว่าไม่มีใครยอมพูดออกมาต่างคนต่างแบบเก็บเอาไว้ในใจอะไรเงี้ยแต่แบบลึกๆก็เหมือนจะรู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงก็เลยบอกว่าจะไม่ยอมมีใครจะไม่ยอมมีแฟนอะไรหรอกถ้าหากว่าฉันยังมีเธออยู่ฉันก็จะไม่ยอมมีใครเป็น feel นั้นจนกระทั่งมันมีเหตุการณ์นะคะเพื่อนที่เสียงเพลงซึ่งเป็นลูกเจ้าของบ้านอะเสียคุณพ่อคุณแม่ไปกระทันหันทีนี้แหละจุดหักเหได้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าจากที่ทั้งคู่เคยอยู่บ้านหลังเดียวกันใช่ไหมพอเจ้าของบ้านตุยเย่ไปแล้วเนี่ยก็เลยเป็นอันให้ต้องใช้ชีวิตแบบแยกจากกันจนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากห่างหายกันไปสิบสามปีเนี่ยทั้งคู่ก็ได้วนกลับมาเจอกันอีกแต่ว่าด้วยเส้นทางที่มันผ่านไปแบบชีวิตมันผ่านไปสิบสามปีเพื่อนทำให้วันวิวาได้ไปแต่งงานแล้วกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะแต่ความรักอันเก่าไงมันกลับมาในวันที่มันผิดที่ผิดทางไปแล้วทีนี้ล่ะเหตุการณ์จะเป็นยังไงเพื่อนต้องรอไปติดตามกันนะคะในซีรีส์ยูริเรื่อง Affair รักเล่นกลออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็สามารถดูย้อนหลังแบบ uncut ได้ทางแอปแดงช่อง Change สองห้าหกหนึ่งค่ะส่วนเพื่อนๆถ้าดู อี พี หนึ่งแล้วเป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ